ยังทุกคนอยู่ช่อง soowa นะคะ คือวาไม่ทำคลิปมาแบบสามเดือนเลย นี่ก็เป็นน่าจะเป็นคลิปแรกนะ คือเหตุผลก็คือด้วยความที่แบบย้ายมาหอในน้องมันก็เลยแบบอายนิดนึงเพราะว่าต้องแชร์พื้นที่กับเพื่อนอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาแบบไม่ได้มาทำคลิปเท่าไหร่แต่แบบยังอยู่นะยังอยากทำอยู่นะ เออเพราะว่าทุกคนจะคิดว่าหายไปแล้วไม่ทำแล้วใช่ไหม ก็ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะคะแบบ บาร์ตื่นคนแรกเลยก็เลยแบบ จะเงียบนิดหนึ่งแล้วก็ห้องก็จะมีมืดหน่อย แล้วก็เวลานี้แบบเชียงรายคืออากาศหนาวมาก แล้วก็บรรยากาศน่านอนมาก เดี๋ยวขอใส่เสื้อกันหนาวก่อน โอเค วันนี้ว่าจะพาทุกคนอะ ไปงานบูธของ โปรเจกต์ Color วานะ คือแบบทุกคนในปีสามอาจจะต้องทำโปรเจกต์สองโปรเจกต์ก็คือ Color กับ อโรมา อืม ก็จะเป็นแบบโปรเจกต์เล็กๆอะไรเงี้ย ก็ระหว่างแต่งหน้าเราก็จะมาพูดถึงแบบแบรนด์ของวาละกันว่าแบบทำอะไรบ้าง ก็ขอจะเริ่มต้นด้วยชื่อแบรนด์ละกันว่าชื่อ aesthete นะคะ อืม ก็ไปเริ่มแต่งหน้ากันก่อนดีกว่า ก็จะเป็น feel แบบแต่งไปมองไปนิดนึง ก็ตัวแรกที่ว่าจะลงนะจะเป็นโทนเนอร์ กับน้ำตบ number เซน number three ตัวนี้ Go Super Glowing Toner ตัวเนี้ย คือมันดีมากอะแล้วมันคือแบบอยู่ในโอลิฟยังมา กี่ปีทำไม่รู้ แต่คือแบบ มันดีมากเลยเว้ย แต่ราคามันแอบแพงไปหน่อยก็ ต้องทำใจ คือแบบ ตั้งแต่ใช้ตัวนี้มา คือรู้สึกว่าหน้ามันแบบ glow ฉ่ำมากกว่าเดิมไปอีก แบบผิว glow ฉ่ำสุขภาพดี ก็พูดถึงแบรนด์ aesthete ก่อนแล้วกันว่าเป็นแบรนด์ที่แบบ มองว่าการแต่งหน้าเนี่ยคืองานศิลปะชิ้นหนึ่ง อืม feel นั้น ก็ใน mini project color อะทุกคนก็จะได้สุ่มว่าจะได้สูตรไหน ซึ่งกลุ่มวาเนี่ยจะได้เป็น blush on กลุ่มวาทำเป็นแบบ blush on ที่ packaging เนี่ยเหมือนกับ เขาเรียกอะไรเครื่องมือของศิลปะเขาเรียกอะไรหลอดสีเออ นั่นแหละ packaging น่ารักมาก แล้วตัวต่อไปก็จะเป็น CeraVe Moisturizing Cream ตัวนี้ คือยังใช้ตัวเดิมอยู่เพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบ มันยังเป็นตัวเดิมที่แบบมี skin barrier เยอะมากอะแล้วว่าชอบพวก skin barrier เยอะมากเพราะว่า อยากให้หน้ามันแข็งแรงขึ้นสุดๆ ก็เดี๋ยวว่าจะพาทุกคนอะไปดู packaging แล้วก็ product เลยนะ อ๋อแล้วก็ product วาเนี่ยจะ feel แบบ สามารถบีบผสมสีได้เหมือนแบบสีน้ำตอนเด็กอะที่เล่นกันอะเออ feel นั้น ก็จะทำให้ blush on มันแบบ เล่นได้หลายสีมากขึ้น ครีมกันแดดนะคะ วาก็จะลงเป็นตัวนี้เลย L'Oreal ยู วี Defender ตัวนี้ที่มี niacinamide นะ คือมันจะทำให้ผิวงานฉ่ำวาวมากขึ้น ผิวงาน ผิวหน้า ก็ลงไปสองข้อนิ้ว แล้วก็ทาให้ทั่ว คือจริงๆคือลงไปแล้ว แต่แค่อยากถ่ายใหม่เพราะว่าคลิปแรกมันพูดไม่รู้เรื่อง ทุกคนก็จะเห็นแบบผิวหน้ามันฉ่ำวาวไปแล้ว ไอ้ที่จะลงก็จะเป็นคอนซีลเลอร์ของศรีจันทร์ตัวนี้นะ สี หนึ่งหนึ่งศูนย์ สี Sand เหมือนเดิม มาพูดถึง Product กันกันต่อดีกว่า คือ งานจริงๆ พูดถึง Product มันก็แบบหมดแล้วไง เดี๋ยวจะพูดถึงแบบงานของวาแล้วกันว่าวาทำตำแหน่งอะไรวะ วาก็คือได้ทำตำแหน่งเป็น Marketing นะ คือแบบจริงๆเป็นตำแหน่งที่วาอยากทำตั้งนานแล้วแหละ ก็ได้มีโอกาสทำแบบทีก็รู้สึกว่ามันแบบ มันก็ดูเข้ากับเราดี เราก็ชอบพวก Marketing อยู่แล้ว แล้วก็หา research พวกเทรนด์พวกอะไรอย่างเงี้ย research target group มันจะมันจะต้องหา research เยอะอะที่มันแบบมัน support กับ product ที่เราจะขายอะไรเงี้ย อืม ก็น่าจะพูดถึง mini project color จบแล้ว พูดเรื่องอะไรเดียว mini project อารมาดีไหมอืม พูดนิดนิดนึงละกัน mini project อารมาไม่รู้ว่าจะไปถ่ายไหมนะ แต่ mini project อารมาเขาจะแบบมีสปอนเซอร์ให้แล้วก็มีแบบแบรนด์จากข้างนอกมหาลัยอะเข้ามาแบบให้สปอนเซอร์แล้วก็ให้งานเราอะไรเงี้ย ซึ่งงานวาคือได้ Scent of Future ก็คือให้เป็นกลิ่นออกมาให้แบบเป็นกลิ่นของอนาคตว่าเราจะตีความอนาคตยังไงก็ feel นั้นรู้สึกว่าเป็นโจทย์ที่ยากนะแล้วเขาก็จะมีแบบน้ำหอมของเขามาให้ด้วยนะแล้วก็แบบแต่ละตัวคือกลิ่นหอมมากอะชอบมาก โดยเฉพาะกลิ่นมารีนคือกลิ่นหอมมากชอบ อยากให้ทุกคนได้ดม แต่แบบไม่รู้ว่าปีหน้าจะได้แบบเป็นบริษัทเดียวกันไหมนี่ไง คนอื่นก็อาจจะไม่ได้ดมเหมือนว่า แต่แบบชอบกลิ่นมารีนมาก มารีนไม่ใช่มารีน <laughs> นี่ตัวต่อไปก็จะเป็น cushion ตัวนี้ของ Happy Sunday คือแบบว่าชอบ packaging มากก็เลยแบบซื้อมา ก็เป็นสีของสีหนึ่ง Ivory Daisy คือ เป็นว่าเป็นคนน่าจะผิวขาวอมชมพูก็เลยแบบซื้อสีนี้มา ก็คือ packaging น่ารักมากแต่แบบ cushion วาไม่กล้าใช้วาก็เลยใช้ของร้านนี้แบบมาเหมือนเดิม นอกจาก packaging น่ารักอะแล้วสีที่มันให้ก็น่ารักด้วยแต่เต้นตอนนี้ก็คือแบบ ใช้ cushion เสร็จเรียบร้อยแล้วแบบหน้าฉ่ำวาวมาก แล้วก็สีดีมากเลย คือหน้าขาวผ่องดูสุขภาพดีสุดๆ ชอบมาก Happy Sunday ต่อไปก็เป็น blush on ละกัน ก็จะใช้ของลากาสตัวนี้ ว่าจำเลขไม่ได้แล้ว แต่สีประมาณนี้นะคะ มันจะมีสีดำกับสีชมพูแหละ ก็คือสีชมพู อันนี้บอกตรงๆว่าใช้ตามพี่โยชิ แล้วก็คือวาใช้จนแบบ อยากอยากให้ทุกคนรู้ไหมว่าใช้จริง แทบบริเวณนี้แล้วก็แบบขึ้นไป ตอนนี้กรีดอายไลเนอร์เสร็จแล้ว แล้วทุกคนก็จะเห็นว่ามันไม่เท่ากัน มือใหม่หัดกรีดอายไลเนอร์ก็แบบ แนะนำอายไลเนอร์ที่เราใช้ละกัน อันนี้เป็นของน้องฉัตรนะ ตัวนี้ ตัวเนี้ยคือแบบมันกรีดง่ายมาก แล้วก็ชอบมากเลยแบบชอบตัวนี้ จริงๆอะของแบบ pencil อะแบบเป็นดินสออะมันจะกรีดง่ายกว่า แต่แบบอันเนี้ยมันจะให้งานกริบไง ก็เลยอยากฝึกอันนี้ดู มันก็จะได้ feel นี้ ซึ่งเราอะจะปัดอายไลเนอร์ให้มันขึ้นไป เราจะใช้อันเนี้ยแปรงปัดให้มันขึ้นไป ต่อไปก็จะลงเป็นเมลินดา glitter ตัวนี้ สี่ศูนย์หนึ่ง บิงพิง เหมือนเดิม ใช้ตัวเดิม เพราะว่าชอบ ก็จะเป็นสีชมพูอันบนแล้วก็สีตรงกลางแตะผสมกัน เดี๋ยววันนี้จะแบบลง glitter เยอะหน่อยเพราะว่าอยากให้มันแบบสนุกสนานลันลา แล้วก็แบบ glitter พุ่งฉ่ำไปแล้วก็จะลงกลิต glitter ข้างบนตรงกลางเนี่ยข้างตรงนี้ glitter ตรงนี้สีขาวๆเราจะลงตรงใต้ตาให้มันแบบ ให้มันเป็น dolly eye แล้วก็แบบฟรุ้งฟริ้งมากขึ้น ก็ tap มา อืมก็จะได้ feel ประมาณนี้ เราจะลงใต้ตาด้วยตัวนี้อีกทีหนึ่ง เป็นของ น่าจะของไมเรนดาสีน้ำตาลจำไม่ได้ละของอะไร ก็จะขีดไปบริเวณใต้ตาอย่างนี้ ให้มันดูแบบเห็นถุงใต้ตาชัดขึ้นแล้วก็ เราจะกรีดเข้าไปในตาด้วย เพื่อทำให้มันแบบตามันดูโตขึ้น ต่อไปก็จะลงเป็น contour เนาะว่าก็ใช้ตัวนี้เป็นของ Pink Face Duo Makeup Stick สี เอฟ ยี่สิบเอ็ด ก็จะ contour บริเวณ หน้าตรงนี้ ก็แต่ก่อนว่าไม่ค่อยใช้ contour เลยรู้สึก ไม่ชอบ กลัวที่จะใช้มากกว่า แต่พอได้ใช้ contour รู้สึกว่าแบบเออมันดีนะ อันนี้ก็จะเป็น contour สีน้ำตาลใช่ไหมเราก็จะ ทาไฮไลท์อีกรอบ จะได้ feel นี้ แล้วก็ใช้ฟองน้ำ tap อีกทีหนึ่งให้มันแบบเข้ากัน อยากพูดถึง product เลยครับแต่แบบมันไม่ค่อยมีอะไรพูดละ คืออยากจะบอกว่า product คือแบบมัน packaging น่ารักมาก แบบมาก แล้วก็ตื่นเต้นที่จะให้ทุกคนได้ดู อ๋อลืมไปว่า พอเราทำ product เสร็จแล้วเราก็จะไป present ที่ ซี หนึ่ง ที่โถง ซี หนึ่ง แล้วก็จะแบบนอกจากจะมีอาจารย์แล้วก็จะมีแบบนักศึกษาแถวนั้นแบบมาดูด้วยอะไรเงี้ย เออมันก็ตื่นเต้นดี feel ตื่นเต้น ออกบูธหนึ่ง ก็หลังจากนั้นก็จะเป็น งานลิปงานปากงาน ปากเนาะ ก็จะใช้สองตัวนี้ตัวเดิม ของทุกๆคลิปเป็นสัสิสวีทจอลลี่สี ศูนย์หนึ่ง กับชามิส ตัวนี้ลิปกลอสฝีปากด้านในก่อน พอทาลิปแล้วสวยเลย ชมตัวเองไม่มีใครชมเราได้เท่าตัวเองอีกแล้ว นะทาลิปกลอส คือตอนนี้คือพูดไปเรื่อยมากเลย ก็จะทาแบบบริเวณนอกริมฝีปากนะ ตอนนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ก็อยากจะไปแต่งตัวแล้วก็ทำผมอีกนะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน ก็คือแต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ก่อนที่จะออกไปกันเนี่ยเราก็ใช้น้ำหอมก่อนก็จะเป็นตัวนี้เลย ของแจนโยนะคะกลิ่นบอนดิโบคือ กลิ่นน้ำหอมของแจนโยคือวาชอบมากมันน่ารักสุดๆก็จะฉีดไปทั่วคอ ฉีดให้ทั่วตัว ชอบมาก ตัวนี้แนะนำ ไปเดี๋ยวว่าจะพาทุกคนไปชมบูธกันนะคะ ลงมาจากเจมแล้วค่ะที่ทำผมก็คือ เจมอะเขาชอบขับเร็วแล้วผมมันแบบ เละ ก็คือตอนนี้หิวมากเดี๋ยวจะไปหาอะไร กินก่อน นะแต่แบบตอนนี้คือแบบแปดโมงแล้วเราเพื่อนแบบ นัดแปดโมงครึ่งคือจะไปทันไหม ไปเดี๋ยวเราจะรีบไปหาอะไรกินกันนะ โดยร้านที่เราจะไปซื้อวันนี้ก็จะเป็นผึ้งน้อยนะคือแบบเป็นร้านเบเกอรี่น่ารักสุดๆอร่อยด้วย ไป นี่วันนี้เราก็ได้เป็นอันนี้มาเป็น ขนมปังไส้กรอกชีสคืออร่อยมากอันเนี้ยอร่อยสุดเดี๋ยวเราจะอาจจะเดินไปกินไปเพราะว่า มันจะไม่ทันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปถึงซีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบ คือบรรยากาศในมอคือตอนนี้เย็นมากอะแบบ เย็นสุดๆก็คืออยากจะพาดู present มอนิดนึงแบบว่าแบบ ด้วยความที่มันเป็นภาคเหนืออะมันจะแบบ มีเนินอะไรอย่างเงี้ยเยอะเนาะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูทางเดินเนาะ และนี่ก็คือเนินนะคะ คือนอกจากที่จะมีแบบเนินนี้แล้วอะเดี๋ยว พอเลี้ยวซ้ายไปมันก็จะมีเนินขึ้นไปอีกคือแบบ เหนื่อยสุดๆนี่อะค่ะทางเดิน นี่เป็นทางเดิน ซี หนึ่งไม่ ทางเดินที่จะพาเราไป ซี หนึ่งนะคะ ก็จะผ่านลานดาวเดี๋ยวให้ดูคือแบบ ลานดาวจะมีน้ำพุตรงกลางสวยมากตรงนี้คือลานดาวนะคะก็จะมีน้ำพุตรงกลางแล้วก็ ซี หนึ่ง จะอยู่ตรงนู้นแต่ต้นไม้จะบังอยู่ แล้วนี่ก็จะเป็นทางเดินคือมันสวยเนาะแต่แบบ เหนื่อยมากแล้ว นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ถึงแล้ว ซี หนึ่งจะเป็นซุ้มของเรา เดี๋ยวเราจะไปดูซุ้มกัน สวัสดีค่ะ นี่ซุ้มเราน่ารักสุดๆ นี่ ซี หนึ่ง ก็จะเป็นมีลานดาวแล้วก็มีสมเด็จย่าแล้วก็จะเป็น ซี หนึ่ง ตรงกลางเลย ก็คือ นี่เรามีภูเขาด้วยสวยมาก <laughs> ใช่แล้วเดี๋ยวจะแพนไปหาใบเฟิร์นว่าใบเฟิร์นกินอยู่ โอ โอ ที ดี วันนี้ เทียมภูเขาสุดๆ
แต่ซุ้มยังไม่เสร็จ
บอกวันเดียว <laughs> นี่
เออ
product เราวันนี้จะเป็น เอส ซี Paint Me สีนี้ เดี๋ยวจะให้ลองให้ลองดูสีก่อน
อ่ะ
นี่นี่นี่อุ้ย เนื้อดีสุดๆเนื้อแบบนุ่มฉ่ำ คืออันนี้คือบีบเยอะเกินนะ เออ
สวยอ่ะ
สีสวยม
อุ้ยแต่แบบว่า
เอาทิชชู่มาหรือเปล่าเนี่ย
าก สีแรงไปไหม
ก็แบบว่าใช้นิดเดียวไง
เออแต่จริงๆคือต้องต้องบีบนิดเดียวแต่นี่คือบีบเยอะเกิน
เออจะได้แบบว่าใช้ได้นานๆจริง
แล้วคือแพ็กเกจเป็นแบบอลูมิเนียมแล้วมันแบบ มันเหมือนหลอดของที่บีบแบบ ศิลปะทั่วไปอ่ะเออที่ใช้กับสี
เออ
น้ำอะไรเงี้ยคือ
มองเผินๆคิดว่าสีน้ำนะคะไม่ใช่บัตรออน
เออเพิ่มจินตนาการให้วัยเด็กเวอร์อันนี้คือสานฝันวัยเด็ก
ไม่มีคนทันลูกกูเลย
ช่ำ
มี box set เรา
น่ารักมาก
นี่นะคะ สีสีอะไรบ้าง สีอะไรบ้าง
มีสีอาจจำชื่อสีไม่ได้นะคะ
<laughs>
สีนี้นะคะ ชื่อว่า Rosy Brown นะคะ จะเป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็อันนี้จะเป็น Two Red นะคะ อันนี้เป็น Tiger Lily นะคะ ส่วนอันนี้ชื่อว่า Honeysuckle ค่ะ หรือว่าดอกสายน้ำผึ้งนะคะ นี่
อืม แล้วเราจะมีอีกสีหนึ่งเป็นวานิลาไอซ์
เราจะมีอีกสีหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Vanilla Ice จะเป็นเป็นสีขาวหรือว่าเป็นไฮไลท์นะคะ
พูดได้
โอ้โห
อืม ซึ่งสีนี้มันจะเอาไปผสมสีอื่นได้เนาะ
เลิศนะคะ ใช่ค่ะ สามารถ mix and match ทุกสีได้เลยนะคะ
ทำให้มัน ทำให้สีมันอ่อนขึ้น เออ มันก็จะเข้ากับผิวแก้มของเรา ค่ะเพื่อนใช้จริงแล้ว ไหนไหนโชว์ product สิ
เป็นมากนะคะ
คนละอันค่ะคนละอันค่ะ ชอบมันนี้มากอะดูดูสิ
กลุ่มละยี่สิบนาทีอ่ะ เก้าโมงครึ่งใช่ป่ะก็เป็นแบบสิบโมง
น่า eating สุดๆ
สิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงเที่ยงเที่ยง
น่ารักมาก
Get away. I will go. Anywhere you wanna go. Yeah, yeah, yeah. Anywhere you wanna go. Get away. Get away.
ก็คืออยากให้เราแบบว่าเลือกผสมสีได้แบบตามที่อยากได้เลยสีไหนก็ได้มีอันจริงสองสี
อุ้ยเท่ว่ะไอ้เหี้ย
มัน it's so amazing มากเลยใช่ไหม
Yes yes เพื่อนกูมันเลิศว่ะผสมเลยนะ
เออ
โอ้ผสมเลย
อุ้ยสวยมาก
แม่
ใช้เลยจบ
ตะอุ้ยใช้เลย
ใช้ได้จริงนะพวกกูว่าใช้แล้ว
พระเจ้า เออ
มึงหลอกกูปะเนี่ย
ใช้ได้จริงค่ะพวกกูใช้แล้วจริง
ค่ะเบื้องหลัง เบื้องหลัง อาจารย์ยังไม่มาเออ เนม เนม
อันนี้กลับด้าน ที่ผิดด้านค่ะ
นี่นะคะ อาจารย์เข้ามาแล้ว ตื่นเต้นสุดๆ รอมานานมาก
มือเย็นเลยอะ
เออ นี่สุด อันนี้ก็คือเพื่อนแบบรอ present นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ mini project Color ก็รู้สึกว่าแบรนด์เราเนี่ยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลย คือหลายๆคนเข้ามาก็แบบถามมาว่าแบบ จะซื้อได้ไหมอะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกว่าน่าจะ complete แล้วสำหรับแบรนด์ aesthete ของเรา ก็หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้วาด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย